จะต้อง มาถึงอาทิตย์สมานกายแล้ว มาถึงอาทิตย์สมานกายนี้ ก็เป็นเรื่อง ที่นักศึกษาทั้งหลาย จะต้องเข้าใจ เพราะว่า อาทิตย์สมานกาย เป็นกายที่ สามารถทำอะไรได้เยอะ แล้วก็อยู่ที่ตัวของเราทุกคน แต่ว่าเราใช้มันไม่ได้ มันอยู่ที่เรานี่แต่เราใช้มันไม่ได้อันนี้ก็น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง คำว่ากำหนด คือในในที่นี้เนี่ยที่เขียนเอาไว้เยอะ ก็เรียกว่าการกำหนดเนี่ยก็คิดว่า ต้องเอาไปอ่านเองเพราะ เอ่อเขียน เป็นคำอธิบายก็คงจะ เอ่อ เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่ว่าจะ อ่านชีตอันนี้ให้ฟังเพื่อที่จะ เอ่อเป็นคู่มือสำหรับที่จะเอามาอธิบายอันนี้อีกทีหนึ่ง <coughs> กำหนด เวลาจิตสงบถูกกำหนดว่าจิตรวม เวลาเริ่มต้นบริกรรมถูกกำหนดว่าเริ่มต้น เวลาถามถึงผู้รู้ถูกกำหนดว่าเป็นแนวทางสู่จุดพลังอำนาจ เมื่อถูกสัมผัส ได้ในภายนอกถูกกำหนดว่ากายหยาบ เมื่อรู้รับรู้แบบจิตสัมผัสได้เป็นภายในถูกกำหนดว่ากายทิพย์ เวลาจิตก่อตัวเป็นสมาธิด้วยความรู้สึกสบาย ถือว่าเป็นการก่อตัวของสมาธิ จิตกำหนดให้ตนของผู้นั้นได้สัมผัสเอง อันนี้ถูกกำหนดว่าจิตรวม การกำหนดนี่ถ้าจะพูดไปมันก็มีหลายอย่าง อย่างเรากำหนดว่าเราจะเรียนสองร้อยชั่วโมงหรือเรากำหนดว่าเราจะ มาในเวลาหกโมงหรือกำหนดว่าจะต้องเขียนหนังสือเท่านั้นบรรทัดอันนี้เขาเรียกว่าถูกการกำหนด อันนั้นเราไม่พูดถึง เราพูดถึง การกำหนดสามประการ คือหนึ่ง จิตสงบ หมายความว่ามันเกิดความสบายเกิดความเอิบอิ่มหรือเกิดอะไรอะไรขึ้นในเวลาทำสมาธินี่ เรากำหนดว่านั่นคือจิตรวม เราจะกำหนดตายตัวลงไปว่านั่นคือจิตรวม เวลาเริ่มต้นบริกรรม เราบริกรรมพุทโธพุทโธเนี่ย เราจะต้องกำหนดว่านี่คือการเริ่มต้นถูกกำหนดว่า เป็นเวลาที่เริ่มต้นของสมาธิ และทีนี้ ข้อที่สาม เวลาถามถึงผู้รู้ ถูกกำหนดว่าเป็นแนวทางสู่จุดพลังอำนาจ เราจะต้องเราพยายามทราบถึงสามข้อหลัก เพื่อให้เป็นการกำหนดว่าเราจะดำเนินจิตอย่างไรต่อไป เพราะว่าในขั้นนี้ยังอยู่ในขั้นเริ่มต้น ให้ทราบถึงการกำหนด สามประการ คือหนึ่ง เวลาจิตสงบ ถูกกำหนดว่าจิตรวมเราสบายหรือเราอะไรเนี่ยเราจะพูดกันได้ว่าอ๋อจิตรวมไหมจิตรวมอันนี้ถูกกำหนดลงไปเป็นการตายตัว และ เวลาเริ่มต้น การเริ่มต้น ของการบริกรรม การเริ่มต้นของการบริกรรมนั้น ถือว่า เป็นการเริ่มสมาธิ เรียกว่าเริ่มต้น นับแต่วินาทีของการบริกรรมนั่นคือสมาธิเรากำหนดว่านั่นคือสมาธิ ได้เริ่มแล้วที่จะ พลังจิตนี่ก็เริ่มก่อตัวขึ้นตามลำดับ ข้อที่สาม เวลา เราก่อนจะเริ่มทำสมาธิอันดับต่อไปนั้น เรา ต้องถามตัวของเราเองว่าใครคือผู้รู้ อันนี้ต้องถาม ได้อธิบายไว้หลายครั้งหลายคราวแล้วว่า เวลาที่ เราถามว่าใครเป็นผู้รู้นั้น และเมื่อถามแล้วเราไม่ต้องไป อะไรอาวรณ์หรือว่าไม่ต้องการอยากจะไปหาตัวผู้รู้ให้เจอ หรือว่าเราอยากจะได้อะไรพอเราถามเสร็จแล้วเราทิ้งไป เพราะว่าการถามนั้น จะ ไปฝังอยู่ที่ใจเหมือนกับกล้องถ่ายรูปถูกอัดรูปเข้าไปแล้ว ทีนี้ที่เราต้องการนั้นคือต้องการให้คำถามที่ว่า ใครคือผู้รู้ใครเป็นผู้รู้นั้น ต้องการให้ไปฝังอยู่ในใจของเรานับเป็นร้อยๆครั้ง เพื่อที่จะ เป็นแนวทางสู่จุดพลังอำนาจ ในสิ่งที่เราต้องการคือสิ่งที่เราต้องการที่เราทำสมาธิอยู่ในเวลานี้ เราต้องการจุดที่สำคัญรอเราอยู่นั่นคือจุดพลังอำนาจ ว่าทำอย่างไรเราถึงจะถึงจุดพลังอำนาจนี้ได้ ด้วยเหตุหนึ่งเราพูดว่าจงกำหนดจิตไว้ให้ดีนี่ก็หมายความว่าจิตได้ตั้งลงแล้ว เพียงบอกว่ากำหนดจิตของตนทุกคนก็ทำได้ เช่นบอกเด็กว่าแกจงถือชามข้าวอย่าให้หกเด็กก็ตั้งใจระวังสามารถถือชามข้าวไปได้ไม่หกตามคำสั่ง ก็เช่นเดียวกับเมื่อเรากำหนดจิตอย่าให้ไขว้เขวเรากำหนดบริกรรมพุทโธพุทโธ เราก็ทำได้ถือว่าเราได้กำหนดจิต แต่ถ้าบอกว่าจงกำหนดจิตให้ตั้งอยู่ณที่ใดที่หนึ่งเรากำหนดไม่ได้ถือว่าล้มเหลว ถ้าหากว่าเราสามารถกำหนดจิตได้จิตก็สงบและรวมลง นี่แหละคือมูลเหตุของการกำหนด เมื่อเป็นเช่นนี้ต้องกำหนดต่อไปเหมือนกับเด็กถือชามข้าว กำหนดหนทางและที่หมายเด็กก็ไปได้สำเร็จ ถือว่ากำหนดให้ทำได้ เมื่อเรานึกพุทโธพุทโธขณะนั้น ถือว่าเราได้กำหนดจิตแล้ว การกำหนดจิตเราจำได้ ต่อไปภายหน้าในวันต่อไปเราก็กำหนดเช่นเคยทำการกำหนดที่เป็นจริงของการทำก็จะกลายเป็นกฎเกณฑ์ให้แก่ตัวของเรา ต่อไปจนกว่าจะสำเร็จขั้นตอน ด้วยเหตุดังกล่าวการกำหนดหลัก ของสมาธิที่มีเฉพาะตัวของแต่ละบุคคลจึงเกิดขึ้น จึงเป็นความละเอียดที่เจาะลึกของครูสมาธิที่เราจะต้องพบเองแล้วก็นำมาเป็นแนวทางหากว่าถูกกำหนดว่า เธอจงเขียนหนังสือด้วยข้อความสิบบรรทัด เขาก็ทำได้ตามกำหนดถือว่าสอบผ่านดังนี้เป็นต้น เมื่อถูกกำหนดว่าให้บริกรรมจนจิตรวม เขาก็บริกรรมจนจิตนั้นจิตรวมนั่น หมายถึงเขาได้ทำตามกำหนดของอาจารย์ เขาผู้นั้นก็พบความสำเร็จด้วยเหตุแห่งกฎเกณฑ์เป็นต้น อันนี้ เป็นเรื่อง ทีนี้ มาพูดถึงว่า เมื่อเราได้เหตุผลของการกำหนดแล้ว เช่นอย่างที่ เราได้ทำจิตของเราให้สงบหรือว่าทำจิตของเราให้รวมแล้วก็รวมลงไป เราก็จะรู้ตัวว่าการที่ได้กระทำนั้น ได้ก่อชนวนขึ้นแล้ว เพราะว่าการก่อชนวนขึ้นของสมาธินั้น มัน มีต้นเหตุหรือว่ามีการก่อกำเนิด มันมีเรียกว่าการก่อตัว เพราะว่าการก่อตัวเนี่ย บางคน อาจจะทำมานานแล้วบางคนอาจจะยังไม่เคยทำ เพราะฉะนั้นการก่อตัวของสมาธิเนี่ย เขาถึงให้มีกำหนดกฎเกณฑ์ว่าการก่อตัวมาในระยะนี้คืออะไร เมื่อเป็นเช่นนั้น ในการกำหนดนี้จึงได้กำหนดสมาธิไว้สามขั้นด้วยกันคือ คณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิ และอัปปนาสมาธิ คณิกะสมาธิ เมื่อคนที่ทำลงไปแล้วเนี่ย มันจะมีการ เรียกว่าจิตรวม ที่เรากำหนดไว้ว่าจิตรวมเนี่ยมันจะจิตรวมอยู่ชั่วขณะนิดหนึ่ง อย่างนี้เขาเรียกว่า คณิกะสมาธิ ต่อไปนั้นน่ะจิตรวมจิตรวมอันเดียวนี่แหละ มันขยายตัวออกไป จนกระทั่ง รวมอยู่ตั้งนานตั้งชั่วโมงก็ได้อย่างเนี้ย อันนี้มันจะถูกกำหนดว่าเป็นอุปจารสมาธิ ทีนี้อย่างคนที่ ทำจิตสมาธิได้พลังจิตเยอะ แล้วก็มีมากด้วย เข้าไปก็ เลยเกิดไม่รู้สึกตัวแล้วทีเนี้ย ก็อยู่ตั้งเจ็ดวันก็ได้ อยู่ตั้งหลายวันก็ได้ ไอ้อย่างนั้นก็เรียกว่า อัปปนาสมาธิ สมาธิเหล่านี้ เขาถูกกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้ แต่ว่า เวลาที่เรามาทำกันในที่นี้เนี่ย เราจะได้ หรือเราจะไม่ได้ ไม่มีปัญหาอะไร เรารู้ไว้ว่าคณิกะคืออะไรอุปจาระคืออะไร เมื่อเรารู้แล้วเนี่ย เราก็จำไว้ให้ดีว่า ถ้าใครทำอย่างนี้ คือเรียกว่าสมาธิเฉียดเฉียด แม้ว่า ฟ้าร้องก็ได้ยิน แล้วก็คนจามก็ได้ยินคนขยับตัวก็ได้ยิน อย่างนี้เขาเรียกว่าคณิกะสมาธิ พอไปถึงอุปจารสมาธิเนี่ย ได้ยินเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่กระทบมาถึงใจถึงมันจะได้ยินก็ได้ยินแต่ว่าได้ยินน้อยๆเช่นอย่างฟ้าดังตุ้มต่ำอย่างนี้ก็ได้ยินมันตุ้มต่ำอย่างเงี้ยไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าอุปจาระ ถึงมันจะดังตุ้มเข้ามานี่มันอยู่ข้างนอกมันไม่ไปกระทบใจ แต่ถ้าเป็นคณิกะสมาธินี่ตุ้มอะไรก็ถึงใจเมื่อนั้น อันนี้เขาเรียกว่าคณิกะ แต่ถ้าหากว่า มันตุ้มขึ้นมาเนี่ยมันอยู่แค่นี้มันมันไม่ถึงมาแค่นี้แล้วมันก็หายไป อย่างนั้นเขาเรียกว่าอุปจาระ ทีนี้พอมันตุ้มขึ้นมาเหมือนเมื่อวานเนี่ย ไม่ได้ยินเลยอันนั้นคืออัปปนา อันนั้นเรียกว่าหูดับ คนถึงอัปปนาแล้วหูดับ บางบางคนมันเข้าลึกไปอีกก็ไม่เจ็บไม่รู้สึกอย่างนี้เขาเรียกว่าอัปปนา อันนั้นถูกกำหนด ทั้งสามอย่างนี่เขาเรียกว่า กำหนดเป็นคณิกะกำหนดเป็นอุปจาระและกำหนดเป็นอัปปนา ทีนี้ อย่างที่เมื่อวานนี้ ฟ้ามัน ร้อง กระตุ้มกระตั้มทั้งไอทั้งร้องทั้งอะไรเนี่ย ทุกคนคิดว่าการทำสมาธิอย่างนี้วันนี้คงไม่ได้เรื่องอะไรแล้ว อาจจะคิดอย่างนั้นแท้ที่จริงเมื่อวานเนี่ยได้มากกว่าทุกวัน เพราะอะไร เพราะว่า เมื่อวานนี้คือการทดลอง เราทำมานานๆแล้วเนี่ยอย่างที่ว่า เรา ทำอะไรมาสักอย่างหนึ่งสำเร็จเนี่ยเราก็อยากจะลอง เหมือนกันกับอเมริกามันลองจรวดอะไรของมันอย่างเงี้ย มันทำเสร็จแล้วก็ต้องลองถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ นั่นเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ก็ถูกลอง แล้วใครเป็นยังไงก็รู้ว่า ตุ้มอะไรก็ถึงใจเมื่อนั้น ถ้าตุ้มอะไรถึงใจเมื่อนั้นเราก็อยู่ตรงขณิกะใช่ไหม ใครจะถือว่าใครเก่งแค่ไหนก็ว่ากันไปเถอะ <laughs> แต่ว่าตุ้มอะไรถึงใจเมื่อนั้น หลวงพ่อก็เหมือนกันตุ้มอะไรถึงใจเมื่อนั้น <laughs> แต่ว่า ถ้าหากว่า จะทำสักนิดหนึ่งว่าไม่ให้มันถึงใจ เราก็กำหนดเข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง มันมันมีระยะของมันอย่างคนชำนาญแล้วเนี่ย ตุ้มอะไรถึงใจแต่ว่า ตุ้มหลังนี่ไม่ถึงใจเพราะว่าตั้งตัวได้แล้ว นี่ก็แสดงว่าเราเก่งแล้วในที่นี้เราก็รู้ไม่ได้ลูกศิษย์จะเก่งกว่าอาจารย์ก็ย่อมมีอ่า อย่างนั้น ตุ้มอะไรคงไม่ถึงใจก็คงมีตั้งเยอะ คงมีอ่ะเนี่ยเพราะว่าอย่างหลวงพ่ออย่างนี้ ยังไม่ถือว่า หลวงพ่อเองเนี่ยจะต้องดีกว่าลูกศิษย์ทั้งหมด เพราะว่าลูกศิษย์ ดีกว่าอาจารย์ ถือว่าโลกเจริญ ถ้าหากว่าลูกศิษย์ด้อยกว่าอาจารย์โลกมันก็ถอยหลัง เหมือนกับว่าลูกก็ต้องดีกว่าพ่อแม่ โลกมันก็เจริญ เพราะฉะนั้น เเมื่อ เรานักศึกษาทั้งหลาย จะกลับกลายไปเป็นครูเมื่อไปสอนคนอื่น เราก็ ต้องพูดบอกว่าลูกศิษย์มันก็จะต้องดีกว่าอาจารย์ เพื่อจะได้แก้ตัวเราเองได้ ก็กลับคืนมาพูดถึงอาทิสมานกาย อาทิสมานกายเนี่ย ต้องรู้ว่าเวลาเนี้ย เราได้สัมผัสอาทิสมานกายทุกวัน แต่ทำไม เราถึงไม่สามารถที่จะบังคับอาทิสมานกายได้ หรือพัฒนาอาทิสมานกายได้ เวลาที่เรานอนหลับ หลับเมื่อไหร่ เราก็ไปอยู่อธิสมานกายเมื่อนั้น หน้าที่ของใจไปอยู่ที่อธิสมานกายแล้วอย่างนี้ แต่เมื่อตื่นขึ้นมา ใจก็กลับคืนมาอยู่ที่กายหยาบ หมดหน้าที่ที่จะไปอยู่กับอธิสมานกาย เมื่อเวลาที่เราเดินผ่านทีนี้ มันมีข้อสามข้อ ที่ไตเติ้ลไว้คือว่า ข้อที่หนึ่งนั่นคือจิตรวมถูกกำหนดว่าจิตรวม บริกรรมพุทโธถูกกำหนดว่าเป็นเบื้องต้น ถามว่าใครคือผู้รู้นี่คือ ข้อที่สาม ข้อที่สามเนี่ยถูกกำหนดว่า เป็นแนวทางเดินไปสู่จุดพลังอำนาจ ตรงนี้เป็นตรงที่สำคัญ และจุดพลังอำนาจนั้น อยู่ที่ไหนก็คืออยู่ที่ตัวของเราเนี่ยแต่มันอยู่ก้ำกึ่งระหว่างกายหยาบกับกายละเอียดอยู่ในระหว่าง เขาเรียกว่าจุดพลังอำนาจ เพราะฉะนั้นทุกวันเนี่ยเราจะเดินผ่านจุดพลังอำนาจไป นอกจากผ่านจุดพลังอำนาจแล้วเราก็ไปอยู่ในอาทิสมานกาย เรากลับออกมาจากอาทิสมานกายเราก็มาผ่านจุดพลังอำนาจแล้วเราก็มาเป็นตัวของเราอยู่อย่างเนี้ย เรามีความสามารถยกของหนักได้แค่ ยี่สิบสี่สิบห้าสิบกิโลก็ยกได้แค่นี้ แต่ถ้าหากว่าจิตเนี่ย มันสามารถที่จะไป ตั้งอยู่หมายความว่าตั้งอยู่ที่จุดพลังอำนาจเนี่ย แทนที่ทีนี้ เราทำสมาธิเนี่ยพอเราทำไปมากเข้ามากเข้าเนี่ยพลังจิตนี่มันจะมากขึ้น เมื่อพลังจิตนี่มากขึ้นแล้วเนี่ย สามารถที่จะเคลียร์กายหยาบนี่ได้ด้วยสมาธิ อย่างที่หลวงพ่อ ว่านั่นแหละ ว่าอย่างฟ้าลองตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มมาเนี่ย ตุ้มอะไรก็ถึงใจเมื่อนั้นตุ้มอะไรก็ถึงใจเมื่อนั้นอันนี้เรียกว่าเคลียร์ยังไม่เรียบร้อย เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเคลียร์เรียบร้อยแล้วถึงตุ้มตั้มเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่ ไม่เข้ามาถึงใจ เราก็สามารถเคลียร์ร่างกายหยาบนี้ให้หมดความรู้สึกจิตมันก็จวนจะเข้าภวังค์ เมื่อจิตจวนเข้าภวังค์จิตมันก็เข้าไปสู่จุดพลังอำนาจ เมื่อจิตเข้าไปสู่จุดพลังอำนาจทีนี้ความสัมผัส ระหว่างอาทิสมานกายกับสัมผัสกันได้แล้วทีนี้ เมื่อสัมผัสกันได้ชำนาญเข้า สามารถที่จะใช้อาทิสมานกายนี้ทำงานได้